สิ่งที่ชีอยากมาพูดมากๆ อยากมารีวิวคลิปนี้เพราะชีว่ากันแดดในปี 2025 คือเป็นกันแดดที่แบบ the best ตั้งที่สุดตั้งแต่เคยเกิดมาแล้วเคยเจอ ชีไม่เคยเจอในตัวไหนในกุของชีไม่มีตัวไหนที่เป็นแบบนี้เลย ไม่มีตัวไหนที่เป็น dupe ได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ จากที่มีคลิปนะคะ รีวิวรองพื้นทั้งหมดที่มีในปี 2025 ไปนะคะ จะมาทำหมวดหมู่อื่นกันบ้าง ซึ่งวันนี้เดินทางมาถึงหมวดหมู่ที่เป็นครีมกันแดดนะคะ ซึ่งชีรู้สึกว่าในปี 2025 คือชีอินกับกันแดดมากขึ้นเยอะเลยค่ะ จะบอกว่าชีมีกันแดดเยอะมากทุกคน คือเดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้องแพนให้ทุกคนดูนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
16 ตัวค่ะ ก่อนที่คนอื่นจะมาแซวชีชีขอแซวตัวเองก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าหน้าชีมันมีความสว่างกว่าสีตัวชีเนาะ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ชีชอบนะคะสำหรับวันนี้ที่ชีจะมารีวิวกันแดดเนาะ ชีจะไม่ได้เป็นคนที่ละเอียดในเรื่องของส่วนผสม ฉะนั้นส่วนผสมชีอาจจะบอกไม่ได้นะ อันนี้บอกตาม feeling ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ส่วนตัวชีเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายบางช่วงค่ะ อย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ เพราะว่ามีสิวขึ้น 2 จุดด้วย 5 ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวที่มีส่วนผสมของ tone up คือกันแดด tone up เนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนกันแดดที่มีสี ถ้าพูดกันง่ายๆ แบบสมัยก่อน 10 ปีก่อนมันอาจจะมีแบบ BB ที่มีกันแดด 50 SPF 50 PA บวกบวกบวกอะไรเงี้ย ซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันจะไม่ได้เรียกว่า BB หลากหลายแบรนด์เขาก็จะมีหลากหลายสี เช่น สีเขียว ปรับเรื่องโทนสีนี้ สีม่วง สีชมพู ปรับเรื่องโทนสีนี้อะไรต่างๆ แล้วก็บางแบรนด์ก็ทำ tone up มาให้เข้ากับสีผิวของคนผิวเหลือง คนผิวชมพูอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวชีจะไล่ไปทีละตัว แบรนด์แรกเนี่ยจะเป็นของ Lao Lab ซึ่ง Lao Lab เนี่ยกันแดดรุ่นปกติที่มันเป็นตรงเนี้ยที่มันจะเป็นคาดสีน้ำเงินน่ะ ตัวนั้นคือชีใช้หมดไป 3 หลอดแล้วค่ะ คือใช้เยอะมากเพราะว่าเป็นกันแดดที่พี่วอร์มชอบมากค่ะ เขาจะชอบกันแดดอยู่ไม่กี่ตัว ซึ่ง Lao Lab ก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็เลยแบ่งกันใช้ จะเป็นตัวที่มันไม่มีสี ผู้ชายใช้ได้ผู้ชายชอบ แต่อันนี้มันจะเป็นตัวที่เป็น tone up ก็จะมี SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะ ขนาด 50 ml ค่ะ มันเหมาะกับคนที่ต้องการความเบาสบายผิวมาก feel เหมือนไม่ทาแต่ทานะ แล้วก็ใครที่ผิวแห้ง น่าจะชอบกันแดดเนื้อประมาณนี้ ซึมไวในระดับกลางๆนะคะ มีความเป็นเนื้อเจลนุ่ม นุ่มสุดๆ มีความเป็นน้ำอยู่ด้านใน ทำให้เวลาทาแล้วแบบมันเหมือนเราทาครีม ไม่เหมือนเราทากันแดดเลย จะมีความวาวขึ้นมานิดนึงด้วยความที่มันเป็น tone up มันจะไม่ได้มีความ matte หรือตึบขนาดนั้น ซึ่งอันนี้คือนวัตกรรมและสิ่งที่ชีอยากมาพูดมากๆ อยากมารีวิวคลิปนี้ เพราะชีว่ากันแดดในปี 2025 คือเป็นกันแดดที่แบบ the best ตั้งที่สุดตั้งแต่เคยเกิดมาแล้วเคยเจอ เพราะว่าตอนเด็กๆเนาะมันก็จะมีความหนัก มีความกลิ่นแบบกันแดดกันแดดแต่ 2025 คือแบบลบทิ้งไปได้เลยทำสูตรเบาบางมาก เนื้อเขาคือจะมีความเกลี่ยง่ายมากค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะทำให้คนที่เป็นแบบสิวอุดตันก็คือสามารถใช้ได้ ราคาก็คือหลักร้อย อยู่ที่ประมาณแบบ 5-600 ซึ่งชีมองว่าราคาก็ดี ปริมาณก็เยอะนะคะ แล้วก็เป็นกันแดดที่ชีว่าแบบมันคือ everyday use จริง ๆ และเหมาะกับทุกคน ใครที่ไม่มีงบหรือมีงบก็ใช้ได้ เป็นกันแดดที่ใช้ง่ายๆแล้วแหละเพราะดีทุกสูตรค่ะ จริงๆเขามีสูตรสีเขียวด้วยนะ แต่สีเขียวเนี่ยชียังไม่เคยลอง ลองแค่สีน้ำเงินกับสีนูดที่เป็น tone up นะคะ ต้องลอง ยังไม่เคยลองก็ต้องลอง ไปกันต่อที่ของ Can Make นะคะ ตัวนี้จะเป็น Can Make Mermaid Skin Gel ค่ะ จะมี UV SPF 50 บวก PA 4บวก ไม่ได้ดังขนาดนั้น แต่ชิ้นเนี่ยแหละจะเป็นมาเป็นคนปลุกปลั่นให้น้อง mass ได้เอง ซื้อมาอันนึง แล้วกลัวว่าวันหนึ่งมันจะหมด มันจะ mass มันจะดัง แล้วของขาดตลาด ก็เลยไปซื้อมาอีกอันนึงสองอันนี้ก็เลยแบบมีอันนึงใกล้หมด อีกอันนึงยังไม่หมดนะคะ คือมัน bright มันสว่างแบบอึบขึ้นมากว่าเราแลบอีก แต่ว่าพอกันแดดที่มันมีความ tone up เยอะๆ พอหน้าเรามันไม่พร้อมขนาดนั้นนะ มันจะทำให้feeling มันเหมือนว่าเหมือนเวลาที่เราแบบมีสิวแล้วเรายิ่งใช้คอนซีลเลอร์เยอะๆ มันก็จะยิ่งเหมือนเน้นจุดนั้น ซึ่งชีรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็เลยเหมาะกับช่วงที่ผิวดีมากๆค่ะ ซึ่งช่วงที่ผิวดีพอใช้แล้วนะ ผลลัพธ์มันจะยิ่งปึ้ง ยิ่งสว่าง ยิ่งตะโกน ตัวเนี้ยนะคะเขาก็จะเป็นเนื้อเจลนะคะ ที่ค่อนข้างเบา ตอนทาเนี่ยมันก็จะซึมไวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีความแบบเย็นนิดๆนิดแบบนิดมากๆนะ ข้อเสียนิดนึงคือมันจะมีความแห้งเร็วหน่อย ฉะนั้นอาจจะต้องรีบเกลี่ย แต่พอเกลี่ยมันจะเหมือนแตกตัวเป็นน้ำนิดนึง ถ้าทาตัวนี้ไปแล้ว ทาไปแล้วหนึ่งรอบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้หน้าเรามันแบบพุ่งยิ่งกว่านี้ ทาอีกรอบไม่ได้นะคะ มันจะพังทันที ฉะนั้นให้ทาได้แค่รอบเดียวเท่านั้น ทาตัวนี้ก่อนลงรองพื้น มันจะทำให้มันปึ้ง สีที่ชีใช้นะคะจะเป็นเบอร์ C03 ซึ่งรู้สึกว่าในตระกูลนี้เขาจะมีสีแบบสีเหลืองสีอะไรอย่างงี้ได้มั้ง แต่ว่าชีเคยใช้แต่สีม่วง ตัวนี้คือมีส่วนผสมของการบำรุง 85% ช่วงเนี้ยกันแดดต้องมีส่วนผสมของบำรุง มันคือเทรนด์ของปัจจุบันค่ะ แล้วก็ราคาดีมากค่ะ ราคารู้สึกจะประมาณแบบ 300อะไรอย่างเงี้ย ตัวถัดไปมีเยอะมาก มี 4 สูตรเลย เป็นของแบรนด์ Dalba นะคะ คือ Dalba เนี่ยเขาจะมี Official ขายใน Shopee นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่ Official เนี่ยดูดีๆ เพราะว่าถ้าเป็น Official แล้วก็มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้ เขาเป็นแบรนด์ของเกาหลี แต่ส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยคือ White Truffle ที่มาจากอิตาลีเมืองเพียดมอนต์นะคะ มันจะเป็น UV Essence เนาะ Essence มันจะมีความชุ่มชื้นแบบน้ำ แล้วก็เขาจะมีทั้งหมด 4 สี แก้ไขในจุดต่างๆ ที่แตกต่างกัน ถ้าให้พูดนะชีว่ามันของเราแลบอาจจะดู light กว่า แต่ไม่ได้บอกว่า light เนี่ยดีกว่านะ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าการใช้เนื้อที่มัน light จนเกินไป เนื้อที่เบาจนเกินไป มันรู้สึกแบบไม่ feel เราต้องการให้แบบมันมีความเป็นอะไรขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็เลยเป็นตัวที่มันแนะนำเหมือนกันว่าเบาบาง ให้ความรู้สึก ชุ่มน้ำเหมาะกับคนผิวแห้ง คนที่ต้องการอะไรที่มันแบบมีความปลอบประโลมผิว เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ White Truffle ซึ่งสีน้ำเงินก็คือเป็นสูตรที่เป็นสูตรแบบไม่มีสี คือชีใช้จนแบบจะหมดหลอด ใกล้จะต้องตัดหลอดแล้วนะคะ จะมีสีเขียว มีสีชมพู แล้วก็มีสีม่วง เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการหักล้างค่าสีเนาะ คนที่เป็นสิวอาจจะเหมาะกับสีเขียว เพราะว่าคนที่มีรอยสิวแบบรอยแดงเยอะๆนะคะ ก็อาจจะต้องใช้สีเขียว แต่ว่าชีเป็นคนที่แบบไม่ค่อยหน้าแดงเท่าไหร่ จะเป็นคนหน้าเหลืองซะมากกว่า ก็เลยใช้เป็นโทนนี้ ตัวนี้คือไม่ได้ทำให้หน้าวอกนะคะ ใช้แล้วจะมีความแบบผิว glow ชุ่มฉ่ำนิดนึงค่ะ มันจะให้ feel เหมือนแบบมีความ luxury ดูผิวแพงนิดนึง ไปต่อกันที่ของ MAC นะคะ ตัวนี้จะเป็น MAC Glow Play Like Full C Tone Up Primer SPF 50 บวก PA 3บวกค่ะ เขาจะมี 2 สีด้วยกัน คือสีเบจเหมือนอารมณ์เหมือนสีพีชกับสีม่วง มันมีความรู้สึกว่าเป็น tone up ที่มีความกึ่งรองพื้นได้แล้วอะจะไม่ได้เหมือน d'Alba Laulab Canmake เลย จะมีความเป็นเหมือนว่าถ้าวันไหนรีบมากจริงๆ ตัวนี้ตบด้วยแป้งฝุ่นออกได้เลย ตัวนี้ก็ชอบมาก ข้อเสียก็คือราคาจะสูงกว่าเพื่อนๆคนอื่น แต่ว่าถามว่าดีไหม ดีมากค่ะ ใครที่เป็นคนที่ไม่ต้องการเยอะ ฉันอยากลดขั้นตอน มีแค่ไม่กี่ขั้นได้ไหม ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์นะคะ ลักษณะของขวดเขาจะเป็นขวดแบบเล็กๆใช่ไหม คือต้อง shake ก่อน แล้วก็ต้องหมุน แล้วก็เป็นหัวแบบเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบกันแดดในยุคก่อนเนาะ มันก็จะเป็นแพ็กเกจ feel เนี้ย จริงๆแล้วชีแอบเบื่อกับแพ็กเกจอะไรอย่างงี้นะ ชอบแบบเป็นหลอดมากกว่า ตัวสุดท้ายของกันแดดที่มีสีแล้วนะคะ ก็จะเป็นของ SK2 ค่ะ ซึ่ง SK2 เนี่ยชีมี 2 ตัวเลย ใช้หมดไป 2 หลอดแล้ว จะมีตัวหนึ่งที่เป็น SK2 Atmosphere Airy Light UV Cream SPF 50บวก PA 4บวก ส่วนอีกอันนึงจะเป็น SK2 Atmosphere CC Cream UV SPF 50บวก PA 4บวก ขอพูดถึงตัวไม่มีสีก่อนค่ะ ตัวไม่มีสีเนี่ยเนื้อมันจะมีความแบบ โฮ้ยทุกคนจะพูดยังไงดีอะเนื้อมันมีความเหมือนกึ่งไฮไลท์นิดนึง ซึ่งชีใช้ตัวนี้ครั้งแรกแล้วชีว้าวมาก คือมันมีความวาวแบบ feel เหมือนผิว mermaid ผิวมุก เป็นกันแดดที่ไม่ได้ต้องเป็น tone up หรือเป็นกันแดดที่มีสี แต่มันมีมุกอยู่บนหน้า สวยมาก หน้าแบบเหมือนใน ad SK2 เลย แต่มันจะมีความเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะของ SK2 ชีชอบและไม่แพ้นะคะ ตัวนี้ใช้แบบเป็นหลอดที่ 2 แล้วชอบมาก ข้อเสียก็คือราคาจะสูง แต่ว่าข้อดีก็คือได้ผิวที่ชีไม่เคยเจอในตัวไหนในกุของชีไม่มีตัวไหนที่เป็นแบบนี้เลย ไม่มีตัวไหนที่เป็น dupe ได้เลย ชีเนี่ยเป็นคนที่ผิวแบบเกือบจะไปทางผิว2สีแล้วนะ คือผิวเหลือง ใช้ตัวนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าผ่อง แต่ก็ชอบนะ วันที่จะเข้าออฟฟิศเฉยๆ แต่ก็อยากได้แบบหน้าแบบฟึ่มนิดนึงเบลอผิว แต่ยังให้ความบางเบา แต่ไม่ถึงกับว่าต้องใช้รองพื้น แต่ก็ยังมีกันแดดอยู่ เหมือนตัวเดียวจบ ทีก็จะใช้อะไร feel นี้ ปกปิดระดับหนึ่ง ด้วยความที่มันเป็นคุณสมบัติของ CC เนาะ หลากหลายแบรนด์ก็ไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่ทำแบบโทน CC มาแล้วด้วยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่า SK2 อ่ะเขาจะเหมือนมีส่วนผสมหลักก็คือ Pitera นะคะ มันก็จะมีส่วนช่วยในการที่แบบเป็นเกราะป้องกันผิว หรือว่าการลดความเครียดจากสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่เคยใช้น้ำตบของ SK2 แล้วชอบมากอยู่แล้ว ก็แน่นอนค่ะว่ากันแดดคุณก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพื่อนๆก็น่าจะชอบเหมือนกัน แบรนด์ต่อไปก็จะเป็นของ Be Mine ค่ะ อันนี้เป็นของพี่ไมค์นภัสสีนะคะ กันแดดที่มีสีกับอีกอันนึงที่ไม่มีสีนะคะ ใครที่ต้องการผิวแบบพี่ไมค์ผิวที่เป็นผิวสว่างและออกไปตากแดดแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละฉันใช้กันแดดมานะ ตัวเนี้ยก็อาจจะตอบโจทย์ ซึ่งตัวเนี้ยคือ SPF 50 บวก PA 4 บวก ปริมาณ 30 ml เขาบอกว่าเป็น Sunscreen Ceramide Serum แต่เนื้อเขาชีแอบมีความรู้สึกว่าเนื้อเขาไม่ได้เป็นเนื้อที่เบาขนาดนั้น บางคนรู้สึกว่าเบาก็ไม่ชอบ รู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรจนเกินไป รู้สึกว่านี่มันกันแดดแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยชีก็เลยมองว่าหนักก็เป็นเรื่องดี เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ชอบกันแดดในปี 2025 ที่ทำมาแบบเบามากๆขนาดนั้น มาต่อกันที่แบรนด์ถัดมาเป็นแบรนด์ไทยจาก Be Mine ที่เป็นแบรนด์ไทยแล้วต่อไปก็เป็นแบรนด์ไทยเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะคือ Her Highness Royal Hya Water Sunscreen SPF 50 บวก PA 4 บวก มั่นใจได้เลยค่ะทุกคนคือ Her Highness ไม่เคยสปอนเซอร์ชีนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็คือ no sponsor ด้วยเช่นเดียวกัน จะบอกว่าความรู้สึกจริง ตอนแรกที่ชีได้ใช้ตัวนี้ คือเป็นกันแดดที่เหมือนน้ำเปล่า มันจะเบาอะไรได้ขนาดนี้ เบามาก อันนี้คือความรู้สึก แต่มันไม่ได้คือผลพิสูจน์หรือว่าผลวิจัย ซึ่งเขาก็มีผลวิจัยมารองรับเยอะในทุกๆแบรนด์ที่พูดอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันก็คือข้อดีที่แบบทาแล้วหายไปเลย และไม่ทิ้งความมัน แล้วก็คนผิวแห้งก็จะชอบ เพราะว่ามันเบาซะเหลือเกินนะคะ ราคาก็ไม่ได้ถูกมากนะ Her Highness ก็ราคาแบบอาจจะ feel D'Alba ประมาณแบบพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าดีจริงนะคะ ชอบมาก ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่แบบใช้หมดและซื้อต่อทันที ไม่กวนเมคอัพเลย ไม่กวนรองพื้นเลย จะใช้คู่กับรองพื้นตัวไหนก็คือใช้ได้ แต่ถ้าคนที่ชอบหรือว่าต้องการให้เราลงกันแดดเพื่อเป็นการบำรุงไปด้วยในตัว เพื่อให้ผิวเราแบบเราไม่ต้องลงเซรั่มมาก่อนหน้านี้ ใช้ตัวนี้แล้วจบได้เลย ชีอาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าตัวเนี้ยคือทาไปแล้วมันหายไปเลย คลิปนี้ชีแบบไม่ได้โชว์ว่าทาออกมาแล้วเป็นยังไง เพราะว่ากันแดดหลายๆตัวที่พูดในเนี้ย ถ้าใครที่ติดตาม how to part how to ของปี 2025 มา ทุกคนจะเห็นว่า finish แต่ละตัวเป็นยังไง และชีชอบตัวไหนในลุคไหนนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู how to ต่างๆ ก็นั่นแหละ ลองไปดูได้นะคะ จะได้ดู finish ของแต่ละตัว ต่อกันที่แบรนด์ที่ชีชอบมาก และเป็นแบรนด์หนึ่งในแบรนด์ที่พี่วอมชอบเหมือนกันค่ะ คือของ Bioderma นะคะซึ่ง Bioderma เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะมี 2 รุ่นด้วยกัน แต่แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายสูตร แต่ชีขอพูดสูตรที่ไม่มีสีทั้ง 2 รุ่นละกัน Bioderma คือแบรนด์เวชสำอางจากฝรั่งเศส ฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งตอนนี้ชีกำลังจะเข้ากลุ่มสำหรับกลุ่มกันแดดที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ต้องบอกเลยว่า สูตรเก่าชีมีความรู้สึกว่าเนื้อมันจะมีความหนักกว่า ราคานะคะก็จะอยู่ที่หลักร้อยไปปลายๆเกือบพัน feel นี้ เนื้อตัวนี้จะมีความหนักกว่า ตอนที่ชีไปบราซิลแบบเจอแดดหนักเจอแดดแรงมาก ชีใช้ตัวนี้ทั้งหน้าทั้งตัว ผิวชีมีความ tan ขึ้นจริง แต่ผิวชีแบบไม่เป็นกระ หน้าไม่เป็นฝ้าชอบมาก แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่ชีจะใช้ในวันที่แบบวันนี้ไปทะเล ชีจะหยิบกันแดดแบบ feel นี้มาใช้เลย มันให้ความรู้สึกดีต่อใจว่าแบบเฮ้ยมันกันแดดได้ชัวร์100%ส่วนตัวใหม่ เนื้อตัวเนี้ยคือชีจะรีวิว before after แต่ before กับ after เหมือนกันเดะมันจะไม่ได้เหมือน Her Highness นะ แต่ของ Bioderma คือมันลงผิวฟึมหายไปเลย แต่มันเหมือนเราทาสกินแคร์อยู่ มันยังมีความชุ่มฉ่ำเกาะอยู่บนผิวหน้าอยู่ อารมณ์เหมือนเราทาครีมอะ feel นั้น ก็สิ่งที่เขาเพิ่มมาในกันแดดตัวใหม่เนาะ ก็คือมันจะปกป้อง pollution ได้ด้วย แล้วก็ infrared ซึ่งมันก็เข้ากับปัจจุบันมากขึ้นที่มี PM 2.5 ต่างๆ ต้องการให้ผิวแบบปกป้องจากมลภาวะ ส่วนเนื้อเขานะคะก็จะเป็นเนื้อ fluid ค่ะ เบาๆ สบายๆ ปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะ ต่อไปที่อยู่ในกลุ่มของคนผิวแพ้ง่ายเนาะ ก็จะเป็น CeraVe ตัวนี้จะเป็น Facial Moisturizing Lotion for Normal to Dry Skin นะคะ ตัวนี้จะเป็น SPF 50 บวก UVB UVA นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมาในลักษณะเป็นน้องแบบหลอดอ้วน เปิดฝาออกมา แล้วก็บีบได้เลย Made in France เหมือนกันเลย Bioderma ก็ Made in France นะคะ ตัวนี้ก็ Made in France เหมือนกัน ขนาดอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ มันเป็นเหมือนโลชั่นเข้มข้นที่มีการบำรุง แต่ว่าได้กันแดดมาด้วยเป็นของแถม มันจะไม่ได้มีความเบาผิวเหมือนโลชั่นบำรุงผิวจริงๆอะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าสูตรที่ชีใช้มันสำหรับ for normal to dry skin คือมันก็เลยจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ ใช้แล้วมันก็จะมีความเหมือนได้รับการบำรุงไปด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วแบรนด์ CeraVe เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่พี่ชายชีเนี่ยคือเป็น FC ถ้าให้พูดนะชีว่าเขาใช้ CeraVe มาแล้วเป็นร้อยร้อยชิ้น ที่รู้สึกว่าคนที่ผิวแห้งหนักๆ จะชอบ ต้องผิวแห้งแบบอารมณ์เหมือนผิวแห้งลอก ผิวแพ้จนแห้งมากๆ ผิวแตก ลองใช้ตัวนี้ เพราะมันให้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดจริง เพราะว่ามันมีความแบบสำหรับ dry skin จริง ๆ นะคะ ก็จะมีceramide ด้วยก็คือมีเกราะป้องกันของผิวเนาะ คนที่ผิวแห้งกำลังรักษาสิว ช่วงนี้อยู่ในช่วง safe zone ไม่พร้อมที่จะลองของใหม่ๆ อยากได้ของที่safe zone safe ใจไป CeraVe เลยค่ะ มันจะไม่ทำให้ผิวเราพัง ต่อไปหมวดหมู่ของผิวแพ้ง่ายเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น La Roche-Posay Ultra Long UVA Protection นะคะ SPF 50 บวก UVA UVB PA 4 บวก Antioxidant นะคะ เขาให้เช็คก่อนใช้ แล้วก็ผลิตที่ Made in France เหมือนกัน น้องมาเล็กขนาดนี้นะ แต่ขนาดเขานะคะอยู่ที่ 50 ml ค่ะ ถ้าให้พูดตรงๆนะ ชีมีความรู้สึกว่ากันแดดตัวเนี้ยมีความ old school นิดนึง แต่แน่นอนว่าของ La Roche-Posay คือเป็นแบรนด์ที่คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ใครที่กลัวการอุดตันจากการใช้กันแดด ตัวนี้คือใช้แล้ว ผิวไม่อุดตัน คนผิวแห้งใช้ได้ คนผิวมันใช้ได้ เนื้อเขานะคะจะเป็นความ fluid นะคะ จะเป็นแบบจะไม่ได้ขาว แต่มันก็จะไม่ได้เป็น base สีอะเนื้อมันจะมีความเหมือนติดไข่ไก่นิดนึงอะซึ่งมันก็เลยเหมือนเนื้อกันแดดในอดีต คือต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ยุคของปี 2025 เนี่ยค่ะ คนเราอ่ะจะชอบเน้นอะไรที่เป็นเนื้อ essence เนื้อบางเบา เหมือน feel แบบพวกกันแดด tone up ที่ชีพูดก่อนหน้า แต่ถ้าเป็นกันแดดที่แบบมีมานานแล้วเหมือนกันแดด safe zone ชีก็มองว่ากันแดดเหล่านี้ยังเป็นเนื้อที่มันมีความ safe zone เป็นเนื้อที่เรารู้จักกันดี ซื้อมาแล้วฉันรู้เลยว่าฉันจะได้เนื้อแบบนี้ ซื้อมาแล้วก็จะไม่ผิดหวังจริงๆ ซึ่งตัวเนี้ยจากที่ชีไปอ่านข้อมูลมานะคะ คือเขาจะมีตัวเนี้ยชื่อว่าเมลาซิลเขาจะมีส่วนช่วยในการลดจุดด่างดำได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดเล็กๆของแต่ละแบรนด์ที่เขาใส่มาว่าฉันมีจุดเด่นเรื่องนี้นะ ฉันมีจุดเด่นเรื่องนี้นะ จะว่าเป็นการตลาดได้ไหมก็ชี้ว่าไม่ใช่การตลาดหรอก แต่ว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากจะชูโรงขึ้นมาว่า อันนี้คือจุดเด่นของแบรนด์ แล้วเขาก็ใช้จุดเด่นอันเนี้ยมาทำการตลาดให้แบบเรารู้สึกว่าเราเจอปัญหาเรื่องนี้พอดี เราอยากจะใช้ตัวนี้ ให้ผิวเรามันดีขึ้นอะไร feel นี้ค่ะ ไปกันต่อกันที่กันแดดแบรนด์ไทย ตัวนี้นะคะจะมาจากแบรนด์อิงกุค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นหลอดเล็ก 30 กรัม แต่ว่าจริงๆ แล้วเขาจะมีตัวที่เป็นหลอดใหญ่เหมือนกัน หลอดใหญ่ของชีอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ คือติดตามน้องอิงมาเหมือนกัน แล้วรู้ว่าเจ้าของแบรนด์อิงกุก็คือน้องอิงเนี่ยเป็นคนที่กลัวแดดมาก มันเลยทำให้เรารู้เลยว่าถ้าเขาทำกันแดดอ่ะ มันจะต้องเป็นกันแดดที่ดีมากๆ และปกป้องกันแดดได้จริง ซึ่งอย่างที่ชีบอกแหละว่าแน่นอนว่าทุกแบรนด์มีผลวิจัยว่ามันสามารถกันแดดได้จริง แต่ feeling ของเราอ่ะเป็นสิ่งที่เรา trust เราไว้ใจเราเชื่อใจแบรนด์ รู้สึกว่าไว้ใจได้ใช้คำนี้ได้ไหมด้วยความที่มันเป็นแบรนด์คนไทยเนาะเขาก็เลยอาจจะทำมาให้ตอบโจทย์กับประเทศไทย คือใช้แล้วมันจะไม่หยือไม่หยากันแดดที่เนื้อเบา เป็นสีขาวไม่วอกนะคะ ซึ่งชีแอบรู้สึกว่าอิงกุมันมีกลิ่นของกันแดดแบบ นิดนึง ถ้าหักคะแนนชีคงหักแค่1คะแนน เพราะแบบมันนิดเดียวมากๆ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมี encapsulate cica ก็คือใบบัวบก ฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีความปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ antioxidant ด้วย ฉะนั้นก็ดีต่อคนที่แบบผิวแพ้ง่าย กันแสงสีฟ้าพวก blue light ด้วย ฉะนั้นคนที่แบบทำงานในออฟฟิศอะไรเงี้ย หรือว่าทำงานกับหน้าจอ ก็อาจจะชื่นชอบเป็นพิเศษ ไม่ใช่ว่าแบรนด์อื่นไม่ใส่ แต่ว่าแบรนด์เลือกที่จะพูดอันไหน แต่เรารู้ว่าแบรนด์นี้พูดเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกว่า ก็เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องราวดีๆ ที่แบบเรารู้สึกเราใช้แล้ว มันมีความมั่นใจมากขึ้น ฉะนั้นคลิปนี้เราเลยพูดถึงเรื่องของ feeling เป็นหลักด้วย อันต่อไปนะคะจะเป็น Elixir Day Care Revolution นะคะ SPF 50บวก PA 4บวก มี 35 ml Made in Japan นะคะ Elixir เป็นสกินแคร์ที่ชีรู้สึกว่าใช้กับผิว แล้วมันเข้ากับผิวชีมาก และชีรู้สึกว่าหลากหลายตัว ถ้าเป็นสกินแคร์ของญี่ปุ่น นับไปเลยว่า 50% ชีใช้แล้วถูกกับผิวหน้ามาก เข้ากับสกินแคร์ญี่ปุ่น อันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนจากที่เราเคยใช้งานมาเยอะเนาะ มีประสบการณ์มาเยอะ เลยทำให้รู้ว่า เออ เราใช้แบรนด์นี้แล้วมันได้วะด้วยความที่เราคลั่งสกินแคร์ของ Elixir อยู่แล้วอะมันก็เลยชอบชอบไปหมดใช้แล้วมีความแบบผิวใสเบาๆเบลอผิวแบบมีฟิลเตอร์นิดนึง จะมีความเงาผิวนิดๆ คือจะไม่ได้เบาหายไปเลย หรือเนื้อแบบมีความแบบ essence เนื้อนาโนขนาดนั้น แต่มีความเป็นเนื้อที่ทาอยู่แต่เบา แล้ว feel มันดี แล้วความรู้สึกกลิ่นนิดๆ เป็นกันแดดที่มีคุณสมบัติเพิ่มเติม คือชี้ว่ามันมีความเป็น primer ได้ด้วย ด้วยความที่มันเป็นเนื้อที่มันมีความเป็นเนื้อแบบเกาะผิวอย่างที่ชีบอกว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อ nano essence อะมันเลยทำให้มันมีความเกาะผิวนิดนึง แล้วก็ไม่กวน makeup เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชีรู้สึกว่าเป็นกันแดด ที่ทาแล้วรู้สึกให้ feeling luxury คือจะบอกว่าความรู้สึกนี้มันพูดยากไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นใช้แล้วรู้สึกว่าเป็นกันแดดราคาแบบถูกนะไม่ใช่ เสื้อเรามี 10 ตัวซื้อมา100 บาททุกตัว แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วดูแพงนึกออกไหม feel นั้น แต่ไม่ได้บอกว่าตัวที่ใส่แล้วดูไม่แพงไม่สวยนะ ซึ่งชีก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือใช้แล้วมันให้ feel แบบ หรูหราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลอดเขาก็จะเป็นฝาหมุน แล้วก็เป็นอย่างงี้ กันแดดส่วนมากก็จะเป็นกันแดดแบบว่าปากแหลมเนาะ ต่อกันต่อนะคะที่กันแดดของศิริราช เอ้ย งงไหมว่าอยู่ดีๆชีมาพูดถึงกันแดดของศิริราชได้ไง คือพี่ชายพี่วอมให้ชีมา ชีก็เลยลอง แล้วชีรู้สึกว่า ชีไม่ชอบเลยอะเอ้ย อย่างแรกนะชีว่านะชีผิดหวังด้วยความที่ชีคาดหวังว่าศิริราชต้องดีมาก แล้วพอใช้แล้วไม่ได้ว้าวขนาดนั้นก็เลยเสียดายจังเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ต่อกันที่แบรนด์สุดท้ายนะครับ คือของ Evidence ตัวนี้เป็นกันแดดที่แพงที่สุดในกลุ่ม จริงๆ ก่อนหน้านี้จะมีแพงที่สุดคือของ Clé de Peau แต่ใช้หมดไปแล้ว ดีมากดีโคตรโคตรดีแบบอยากได้อีก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเจลแบบไม่ใช่เนื้อกึ่งเจลนะ เนื้อเจลเลย กลิ่นเขาจะมีความแบบ หอมแบบ high-end ก็จะรู้เลยว่าเนื้อแบบนี้กลิ่นแบบนี้แพ็กเกจสีดำทองหรูหราแบบนี้ high-end แน่นอน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าพอมันเป็นเนื้อเจลแบบนี้มันก็จะมีความเบา ซึ่งชีไม่ได้เป็นคนที่คลั่งเนื้อเจลขนาดนั้น ถ้าเลือกได้ชีจะชอบเนื้อแบบเนื้อครีมมากกว่า ตัวนี้ชีก็เลยให้พี่วอมใช้ปัจจุบันอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้feedback มานะคะว่าชอบหรือไม่ชอบ ฉะนั้น ตัวนี้ยังไม่ได้ติด 1 ใน 4 โผล่ favorite ที่พี่วอมชอบ แต่ว่าให้เขาใช้เพราะแอบคิดไปเองว่าเนื้อเจลแบบนี้ผู้ชายน่าจะชอบ เพราะมันบางเบา มันใช้ง่าย แล้วก็กลิ่นมีความแบบไม่ได้กันแดด คือมีความกลิ่นนิดนึงทำให้คนที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้กันแดด ก็เลยอาจจะทำให้คุณผู้ชายรู้สึกดี ตอบโจทย์คนที่หรูหรามีระดับ แต่ถ้าหรูหรามีระดับแนะนำอีกอันหนึ่งนะ Clé de Peau ไปซื้อค่ะ ซึ่ง Clé de Peau คือชิหมดแล้วเหลือแต่ Clé de Peau กันแดดตัวที่ไม่กล้าใช้หมดเพราะราคาแรง แต่ชอบมาก ถัดมาตัวสุดท้ายเป็นกันแดดที่มีความหวือหวาที่สุดในกลุ่มคือ d'Alba เขาทำแต่ยังไม่ได้มีขายในไทย ซึ่งอันเนี้ยชีได้มาตอนไป Lake Como เหมือนกัน และจะบอกว่าอันนี้คือกันแดด cushion สำหรับตัวบัตเริ่มเทิมไหมต้องบอกเลยว่าชียังไม่ได้มีโอกาสทดลองใช้หรือว่าใช้เป็นประจำขนาดนั้น ก็เลยอาจจะรีวิวไม่ได้ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไง ที่ชีมาพูดให้ฟังวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 16 แบรนด์ด้วยกัน ถามว่าชอบตัวไหนที่สุดชีตอบไม่ได้จริงๆ ชีว่าแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แล้วก็ชีไม่ได้ใช้ทุกตัวซ้ำกันทุกวัน บอกไม่ได้จริงๆว่าถ้าแนะนำแนะนำตัวไหนเพราะว่า ทุกตัวชีชอบบางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าให้ชีแนะนำว่าจะมีตัวไหนชีแนะนำอย่างนี้ดีกว่า กลุ่มแพ้ง่าย กลุ่ม tone up กลุ่มเนื้อเบาๆอะไรเงี้ย3ตัว 3 กลุ่มที่แนะนำละกันค่ะ เปิดคอลเลกชันทีไรหรือทำ how to ทีไรเดี๋ยวนี้พูดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ที่อัดนะชีอัดประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาที หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรหรือว่าข้อมูลของกันแดดตัวไหน หรือมีกันแดดตัวไหนที่อยากจะป้ายยาชิ อยากดูให้ชิเปิดกลุ่คอลเลกชันอะไรอีก เช่นลิป เช่นคอนซีลเลอร์ เช่นแปรงแต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมานะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย